เดี๋ยวดูพระเนาะ
น้ำซุปนี่ปรุงเอง
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอ่ะ น่าจะมาขอกระดูกแม่ว่ากระดูกบ่เปื่อยเนาะ
เมื่อวานนี้ สามร้อย หัวอัน เปียกอัน
เกาเหลาค่ะ
อร่อยมากค่ะ น้ำซุปก็เข้มข้นค่ะ ตาม นี่เลยค่ะ ตามตามป้ายเลยค่ะ อร่อยแล้วก็เข้มข้นค่ะ แล้วก็ถูกด้วยกินอิ่มแล้วได้บุญด้วยค่ะ ได้ทำบุญไปในตัวด้วยนะคะ แล้วก็ เยอะนะคะเนี่ยคุ้มกว่า สิบเก้า บาทอีกค่ะ
คือทำบุญนี่นี่คือทำบุญในส่วนไหนบ้างครับ
ก็ซื้อถวายที่ดินค่ะ หลวงพ่อก็ท่านก็ เอ่อ คือก็เหมือนกับช่วยให้ชาวบ้านได้อิ่มด้วย คนที่อยากทำบุญก็ได้ทำด้วยนะคะ แล้วก็บางคนนี้ก็มีอย่างคนคนนี้มีปัจจัยน้อยเนาะอยากจะทำบุญไม่มีเวลามาทำบุญ แต่ อย่างเงี้ยมันมีก๋วยเตี๋ยว มีนโยบายแบบนี้แบบนี้ก็เออก็ก็ดีค่ะ แล้วก็ก็เลยได้ไม่ได้มากินด้วย แล้วก็ได้ทำบุญด้วย แค่ สิบเก้า บาทและอิ่มด้วย ชาวบ้านก็ เต็มใจด้วยอะค่ะ เนี่ยค่ะ
อยากให้ผู้เชิญชวนเอ่อบุคคลที่อยากมาช่วยทำบุญหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะคะ ที่อยู่ละแวกนี้หรือว่าท่านใดที่ได้ดูรายการนี้ ได้การรายการทีวีนี้อยู่ได้ได้ออกข่าวออกไปนะคะ ก็เชิญชวนมาขอมาอันมามาทำบุญร่วมกันนะคะ แล้วก็ มาอิ่มอร่อยด้วยกันกับก๋วยเตี๋ยวแค่ถ้วยสิบเก้าบาท เป็นความประสงค์ของหลวงพ่อ ของวัดพระนอนแม่ปูคาของเรานี่นะคะ ค่ะ ก็แล้ววัดสวยด้วย หลวงพ่อก็ วัดพระนอนท่านก็องค์ใหญ่สวยเชิญชวนทุกคนที่ได้ดูข่าวนี้ มาค่ะ มาทำบุญด้วยกันค่ะ แล้วก็มาอิ่มอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวสิบเก้าบาทด้วยกันค่ะ
เริ่มสองเพลงนะเขาจะตีกันนะใครว่างมวยกันก็ปิดก่อนนะ
มีของเจ๊ปุ๊มาม่าสองอ่ะ
จบละ
ครับผมครบแล้วสี่ลูก อย่างต่อ ได้ของสองของพี่
นะคะเนี่ยเพราะเราเหมือนอย่างเราเราเป็นกระตุ้นให้เราด้วยนะพี่เราอยากเราอยากทำบุญอ่ะ เหมือนอย่างหนูนะ ตอนแรกหนู
คือทางวัดพระนอนแม่ปูคานี้ พอดีทางคณะกรรมการ แล้วก็ศรัทธาชาวบ้านเนี่ยได้ ซื้อที่ ใน ตรงข้ามกับทางวัดเพื่อเป็นที่จอดรถ ซึ่งวัดพระนอนแม่ปูคานี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ก็เลย ได้ ซื้อที่ ประมาณหนึ่งไร่ แล้วก็จากนั้น ทางวัดก็เห็นสมควรว่า จะมีกิจกรรมอันอย่างพ่องที่จะให้ ศรัทธาญาติโยมนี่ได้มาทำบุญที่วัดแล้วสามารถที่จะ ได้มา มากินมาอิ่มท้องทั้งอิ่มกายและอิ่มใจ ก็เลยตัดสินใจ โดยคณะกรรมการแล้วก็อาตมาเองได้ มีแนวคิดว่าวัดพระนอนแม่ปูคานี้ เมื่อออกโรงทานอย่างเสร็จเรียบร้อย จะมี อย่างหนึ่งก็คือเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวของวัดพระนอนเป็นก๋วยเตี๋ยว ไป ออกโรงทานที่ไหนเพิ่นก็ให้ ความสำคัญแล้วก็ เป็นที่ ติดอกติดใจของ ศรัทธาที่ได้กิน เมื่อ ญาติโยมได้มาทำบุญแล้วทางวัดเองก็ เลย ทำเป็นร้าน โดยทำเป็นมุงคา เล็กๆแล้วก็ให้แม่บ้านของทางวัดเองนะ ได้ ช่วยกันประมาณ สองสาม คนเป็นจิตอาสาเพื่อจะได้ อ่า โอ้ง่ายว่าขายก๋วยเตี๋ยวในราคาย่อมเยาก็คือราคาสิบเก้าบาทในราคาสิบเก้าบาทนี้ อ่าได้เอ่ยขึ้นว่าสิบเก้าบาทนี้จะต้องมีค่าใช้จ่ายพอสมควรแต่เราก็เฉลี่ยถั่วเฉลี่ย ถั่วเฉลี่ยแล้วก็ สามารถที่จะอยู่พอได้ อ่าสิบเก้าบาทนี้ ก็คือจิตอาสานี้ คือแม่บ้านนี่เราก็จะขอความร่วมมือจาก แม่บ้านสองสามคน แล้วก็ทางเครื่องปรุงอะไรอย่างบางบางทีก็มีศรัทธาญาติโยมได้นำมาบริจาค เราก็กระตุ้น อ่าให้คนมาร่วมทำบุญได้ จะ ในคำว่าสโลแกนที่ว่า ไม่อร่อยให้มาต่อยตุ๊อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นแนวคิดหรือว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งก็คือเรามั่นใจว่าก๋วยเตี๋ยวของวัดพระนอนนี้ใครที่มา เคยชิมหรือว่ามามามากินแล้วก็ติดอกติดใจ แล้วก็ อ่าบอกบอกได้เลยว่า อ่าบ่มีการอ่าเสียดายเงินหรือว่าเสียดายสตังค์เพราะว่า ทั้งได้อิ่ม อ่ากายอิ่มใจก็คือได้ร่วมทำบุญซื้อที่วัดพระนอนแม่ปูคาตุย
ในเงินจำนวน สิบเก้า บาทนะครับ เราแบ่งเป็น เอ่อส่วนยังไงบ้างครับของทางวัด
เงินสิบเก้าบาทนี้ อ่าสิบเก้าบาทนี้ก็คือครึ่งครึ่ง อ่าบางบางทีเปิ่นก็บ่บ่ใช่ว่าใส่กะเฉพาะสิบเก้าบาทบางทีเปิ่นใส่ยี่สิบบาทโดยไม่ต้องทอน บางคนมาถ้วยหนึ่งใส่หนึ่งร้อยก็มีนะถ้าศรัทธาญาติโยมอ่าที่มาร่วมทำบุญ ถ้าว่าครึ่งหนึ่งก็คือ อ่าเป็นวัตถุดิบที่มาซื้ออ่าเป็นถ้วยเป็นช้อนตะเกียบหรือว่าแม้แต่ผัก ทุกอย่างนี่ประมาณถ้วยละเฉลี่ยแล้วนะประมาณสิบบาท อีกเก้าบาทนี้เป็นส่วนที่ทางวัด จะ เป็นพูดง่ายๆว่าเป็นกำไร กำไรส่วนนั้นก็จะร่วมสมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัด ที่เราได้ซื้อไปประมาณหนึ่งไร่กับสองงานด้วยกัน ถือว่าได้ร่วมทำบุญด้วยกันเนาะ ประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาทำให้แม่บ้านนี่มีความชำนาญ แล้วก็ทางวัดก็เลยได้สูตรจดสูตรขึ้นมาเป็นสูตรเฉพาะของวัดพระนอน โดยการแม่บ้านจะตื่นมาทำ มาเคี่ยว ปรุงน้ำซุปเนี่ยประมาณ สามสี่ ชั่วโมงด้วยกัน ตั้งแต่เวลาตีห้าจนเปิดเวลาเก้าโมงกับประมาณสักสามชั่วโมง
คือเรียกว่าขายตามกำลังน้ำซุปถ้าน้ำซุปหมดก็คือหมดใช่ไหมครับ
หมด ใช่ คือ หนึ่งหม้อเนี่ยจะได้ประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบถ้วยต่อวัน เราจะทำพอเพียงบางบางบางวันนี้ก็ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง บางบางวันก็ประมาณสามถึงสี่ชั่วโมง แล้วแต่บางโอกาสที่วัด อย่างเช่นวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง ภายใน สองชั่วโมงนี้สามร้อยกว่าถ้วยนี้หมดเลย บางคนนี่ กินสามถ้วยสี่ถ้วยก็มีนะ แต่ไม่ใช่ว่าถ้วยเล็กๆนะ ก็เป็นมาตรฐานของทางวัดเลย